สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้กะมาเกี่ยวข้าว มื้อที่ห้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลงไร่ใหญ่จ้า มื้อนี้มีจักด้ามเกี่ยวน้อมื้อนี้ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับมือกล้องค่ะ มื้อนี้ผู้บ่าวเกาหลีเราไปทำธุรกิจเนาะค่ะพี่น้อง เลยบ่ได้มาค่ะ
อ้าวกูบอกให้กินนม
มื้อนี้ลุยตมค่ะพี่น้อง ข้าวล่มค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเด้อค่ะ อย่าปล่อยให้เจ้าของเสียเวลานะคะ มาลงข้าวล่มซอยบ่าวหนองบัวแหน่เด้อ อยากถึกลงแขกค่ะพี่น้องมาเด้อ <laughs> พี่น้องเบิ่งข้าว งามบ่ งามเนาะพี่น้อง ตะแลนดีเนาะ พู้นล่ะค่ะไร่หนึ่งก็สิสุดหม้องไม้สักอยู่พู้นนะคะ สุดหูสุดตาเลยค่ะไร่หนึ่ง เกี่ยวไร่นี้แล้วก็คือสิโล่งยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ <laughs> มันไร่ใหญ่ค่ะ พู้นนะคะแม่ดองเลาเกี่ยวอยู่ทางพู้นค่ะแม่ดอง กับแม่ดอง อันนี้กับ พ่อเฒ่ากับลูกเขยค่ะ เกี่ยวข้าวใกล้กันได้อยู่ค่ะ <laughs> แม่ยายแดงเหลียวหาแล้ว แม่ยายแดงเหลียวหาลูกสาวแล้ว <laughs> นี่สิแม่
น้ำนี่ครับเห็นไหม
เกี่ยวข้าวดำนาไปพร้อมกันเลยค่ะปีนี้
ทำไปยำกี่ซ้อนมัน
<laughs> ดำนาไปพร้อมกันพี่น้อง นี่แหละ ปวดแอวยามมื้อแลงเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องหาแนวแก้จักหน่อยค่ะพี่น้องแก้ปวดแอวเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวซอยบ่าวหนองบัวแหน่เด้อ ข้าวล่มจ้าได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิแม่นตำบักหุ่งปิ้งปลาแล้วค่ะ ข้าวก็ล่มคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเกี่ยวไปเกี่ยวมาก็สิแล้วแล้วล่ะค่ะ เครื่องไร่แล้วจักหน่อยหนึ่งขอนเราพู้น สุดไร่บักลิ้นฟ้าพู้นน่ะเนาะค่ะพี่น้อง
นี่เอาเครื่องนี่แหละเนาะ
เนาะเครื่องนี้ก็ไปแล้วแล้วเนาะ เก่งนะว่ะ <laughs> พี่น้องก่อนกินข้าวก็กินส้มก่อนค่ะ เฮ็ดพริกเกลือมาแต่บ้านค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้น้อได้ยินแต่เสียงแจ๊ะๆ
สมแต่เนาะ
เอ้ยส้มส้ม เออแซ่บแซ่บ คือสิส้มแรงแท้
เฒ่ามากให้แขวดีๆเด้อพี่น้องกินหยังก็แซ่บเด้อ เฒ่ามากแล้วแขวบ่ดีกินหยังก็บ่แซ่บ
ใส่แข้วปลอมเอา
แขวปลอมมันก็กินบ่ถนัดคือจั่งแขวแท้ละ
เฮ้ยแต่แซ่บจ้ะน้ำลายแตก
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยกินกับหยัง แซ่บ
กินข้าวแล้วก็ลงงานเลยค่ะ ลงมือเลย มือเกี่ยวมาเพิ่มอีกแล้วผู้หนึ่งค่ะ พ่อปู่เลาไปขนข้าวซอยปู่ ซอยปู่ค่ะ อยู่ข้างนานี่แหละค่ะ เมื่อวานเพิ่นเอารถเกี่ยว เพิ่นเสร็จแล้ว ก็เลยไปขนข้าวซอยเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เลยส่งตัวแทน เอาลูกสาวเลามาเกี่ยวซอยค่ะ ไปเกี่ยวข้าวกันค่ะพี่น้อง
ลำใหญ่ใหญ่เนาะ ใหญ่ก็พันนี่
สิมีอยู่ผู้หนึ่งค่ะเฮ็ดงานในร่มค่ะ ถามเพิ่นก่อน เพิ่นคือได้เฮ็ดงานในร่มแท้หมู่คือเฮ็ดงานตากแดด คือได้เฮ็ดงานในร่มแท้ลูกพี่
โอ้ เปลี่ยนกันบ่ล่ะ
เฮ็ดงานในร่มค่ะ
ฮะ เปลี่ยนกันก็ได้เด้อล่ะ เดี๋ยวนี้ลมวะ
เฮ็ดงานในร่มพ่อเฒ่าเฮ็ดงานตากแดดลูกเขยเฮ็ดงานในร่ม
ไม่ลมมันเจ็บเอวเด้ เจ็บเอวก็ตากแดดเด้ ของลมเนาะ
เข้าร่มติ ฟ้าท้องฟ้าแจ้งสว่างค่ะ สีหน้านวลส่วนอายซะก่อน นะนะ อันนี้สีหน้านวลส่วนเขาลมซะก่อนนะ หอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง แล้วให้นี่ก็ซ้ำยก ผู้พาออกจากอก <laughs> มันไห้ใหญ่ค่ะ ไห้ใหญ่ลมค่ะ มื้ออื่นก็เป็นงานเอิดเติดค่ะ ฟังทั้งนั้นค่ะมื้อนี้เกี่ยวข้าวตั้งก่อนค่ะพอได้ดีใจเนาะ รอติดตามกันเกี่ยวข้าวของเขา อีกจัก 2-3 มื้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีคลิปมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆละจ้ะ คันพี่น้องบ่ปาบ่ปล่อยบ่ถิ่มบ่น้องบัวก่อนเนาะ
เย็นเลยวะ หนาวเลย อยากออกแดดเพื่อนเลย
<laughs> ย่านข่าวติเฮ็ดงานในร่ม
มันหนาว
เออ
เออ ลมวีวีอยู่ลมหนาวอ่ะ
ฤดูเกี่ยวข้าว ก็กำลังสิผ่านไปแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิเป็นฤดูตัดอ้อยจ้า ปีหนึ่งแป๊บๆเนาะค่ะพี่น้อง แป๊บๆเบิดมื้อเบิดเดือนเบิดปีเนาะค่ะ เร็วอีหลีเด้อค่ะ เวลาทุกมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นยังสิได้งานแอวอีกบ่ บ่น้องบัว
มันลุยขี้ตมพร้อมไปแล้ว
งานแอวค่ะ เป็นไดเดี๋ยวนี้ มันเป็นไดมื้อแลงเป็นตาได้นวดบ่
แล้วเนาะ น้ำเก็บเขาล่มนะ
เด้
ถ้าเขาล่มมันก็เกี่ยวง่ายก็มันล่มตอนมัน เขาแก่แล้ว
มันบ่มางองมาแงงกัน
ถ้ามันล่มตอนนั้น ยังบ่ทันมันสิเงยข้อขึ้นกระดอกล้วยหน้ากล้วยหลัง
เข้าบ่
เออ อันนี้มันล่มตอนมันแก่แล้วมันก็เป็นกอไผกอมันเนาะ กอง่ายอยู่
ปีนี้ ได้ข้าวอยู่จักร้อยปีกายได้จักร้อย ร้อย
โอ้จะร้อยกว่า
ร้อยกว่า
109 103นี่แหละมัน
ปีนี้สิบ่ได้104ติ
ถ้าปีคิดว่าสิบ่พอปีกาย
แม่นบ่ สาเหตุ
มันเป็นเข่าบางๆเลย รู้สึกในความรู้สึกของการเกี่ยวนะ
บ่ การบ่พอแม่นบ่ ทั้งผายอีกนำค่ะไร่หนึ่ง ผายไร่หนึ่ง ก็เลยได้ดำห่างๆย้านกล้าบ่พอ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ขาดร้อยก็สุดยอดแล้วค่ะ
กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมว เฮ็ดข้าวซุมื้อนี้ สิกินส่ำใดเนาะพี่น้อง คันบ่หวังขายคันเฮ็ดหลาย เห็นตั่ว นี่ล่ะข้าวเรา ถูกกว่ามาม่าอีกอะ
ข้าวเหนียว
<laughs>
หอมภูพาน
ติ นี่บ่ บ่อยากลองเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แหน่บ่
รู้จักว่าพันธุ์นี้มันหลก
อืม
กล้าง่าย
อืม
กล้ามันหลกง่าย แล้วก็มันบ่ค่อยล้มคือกข6
แม่นอยู่ติ
ข 6ปานปูสาดคักกว่านี้ก็
<laughs> ติ
มันยังไคเด้อนี่
อันนี้มันถือว่าซบลบอยู่ค่ะ กำลังพอเกี่ยวเนาะค่ะ ล้มอีหลีก็อยู่ฝั่งพู้นล่ะค่ะ
ก็กินแซ่บก็แม่นกข6พู้นล่ะ
เนาะนุ่มดี แต่อันนี้มันจะแข็งหน่อยหนึ่งค่ะ
หอมภูพาน
นี่ล่ะ
กล้ามันหลกง่าย
กล้าลอกง่ายติ
ถ้าเราหว่านกล้ามันหลกง่ายกข6มันจักโสดจักหยังแล้ว
อืม ไปพี่น้องเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอีกจัก10ฟ้อนก่อนค่ะ เดี๋ยวสิมานั่งสัมภาษณ์บ่าวหนองบัวใหม่เนาะค่ะ ข้าวโหมดเกี่ยวข้าวล้มแล้วค่ะพี่น้องมาที่นี่ลุยน้ำลุยตมอีกต่างหากจ้า บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงครึ่งค่ะ ตอนนี้แผนกเกี่ยวข้าวของเรากำลังโซเลกันอยู่ค่ะ โซเลกันไป พอบ่ปวดเอวค่ะพี่น้องเกี่ยวข้าวหลายคนก็ม่วนอยู่ค่ะ คันน้อยคนมันก็ปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ส่วนข้าวตั้งเกี่ยวแล้วแล้วจ้า วันนี้ยังโซนข้าวล้มค่ะ บ่าวหนองบัวพุงโตเป็นจั่งใดน้อค่ะ ตะเว็นตกดินแล้วจ้าได้เวลาเข้าหลังแล้วค่ะ เลิกงานค่ะพี่น้อง <laughs> ปวดหลังปวดเอวคือเก่าแล้วค่ะ มื้ออื่นก็สิมาเกี่ยวอีกค่ะจัก2-3มื้อก็แล้วแล้ว อดเอาเด้อผู้ใดเอวยาว
นี่ก็สิบ่แล้วจริงงานนี่
มื้ออื่นก่อนกินข้าวก็แล้วอยู่
บ่แม่นก่อนกินข้าวแล้วเบิดมื้อพู้นแหล้ว
เด้อ
ว่าก่อนกินข้าวแล้วมันบ่แล้วดอก
ปาดคือเก่งแท้วะติ
อีก2มื้อ
เพราะว่า อีก2มื้อก็แล้วแล้วค่ะ
อีกมื้อหนึ่ง อีกมื้อหนึ่ง สองมือ
อีก2 มื้อค่ะ อีก2 มื้อ พี่น้อง
เอาเสื้อผ้าไปมันน้ำเงิน บ่
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพามาเกี่ยวข้าวคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ถ้ารอติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอสิกล่าวคำว่ากราบสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พอลูกอ่อนเรากำลังแต่งสัมภาระก่อน ให้ลูกชายเราอยู่ค่ะ ลูกชายหล่าเราบ่สบายค่ะ เราบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง พอลูกอ่อนเนาะ อยู่ในท้องยามใดสิออกกันนะ <laughs>
เมียบ่ท้องท้องแค่เมียตัว
น้องยังบ่ท้อง <laughs> คักแน่เนาะพี่น้องเอ้ยไปค่ะพี่น้องจ้าไปแล้ว